นี้ค่ะ กฎหมายพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็น ปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่านโยบายทางด้านการคลังถูกใช้งานเพียงด้านเดียวมาตลอด แล้วก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีหนี้ที่สูงมากขึ้น แล้วก็สูงเพิ่มมากขึ้นทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลค่ะ ถ้านโยบายการเงิน ที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมที่จะเข้าใจ แล้วก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลยค่ะ
หน้าที่ของเราอ่ะมันมันศักดิ์สิทธิ์มันสำคัญนะครับ ผมก็เตือนตัวเองตลอดเวลาว่า เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่าไปแล้วว่ารัฐบาลก็มาแล้วไปผู้ว่า ก็มาแล้วไป แต่สถาบันองค์กรธนาคารแห่งประเทศไทยต้องอยู่ นะฮะและต้องอยู่อย่างเข้มแข็งนะครับ